กูเอง
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อ
<laughs> มีการเปลี่ยนชื่อ เอ๊ะ มันเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยครับ
ได้ได้
ได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
<laughs>
random team ไม่ได้ด้วยนะคือบอกเลยว่า random team ไม่ได้ ไป
ลุยเลยนะครับ
<coughs> ไปใส่นัว
มา <laughs>
<coughs> ปิด YouTube
เออ
ลุยครับ
แกคิดก็หนุกแล้วโห
โอ้โหใส่เดี่ยว
อ้าวมันได้แค่สองตัวเองเหรอวะ
เฮ้ย
ไม่ดิมันได้หลายตัวคุณเปรี้ยว
อ๋อ
อย่านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนมีตัวเพิ่มมา
ผมเลี้ยงแมวผมต้อง นอน จริงครับมันเหมือนมันมีจระเข้เพิ่ม <coughs> เอ๊ะไม่ใช่นี่หว่า
นี่ยัง <laughs> นี่ดิ
เฮ้ย
โดเรมอนว่ะ
เฮ้ย <coughs> เปลี่ยนสียังไงอะครับ เฮ้ยโหใส่เดียวโอ้โห คุณให้ผมเล่นก่อนก็ได้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดีกว่า
ไอ้พวกกระท่อน
โอ้โหโอ้โห
ใครอะใครร่วง
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดตัวเองตาย
โอ้ โหเป็ด
นี่ไม่โดน
ตายเลยทีเดียววิ่งหนี
ลง
เฮ้ย
ไม่ทัน
น้ำดีกว่า
คุณเดียว
ลงน้ำดีกว่า
เสร็จเลย
คุณเปียวได้มงว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูก
นอน
เฮ้ยสายดำด้วย
นอน
อืม
เอ้ย
มันลุกไม่ได้วะ
เรือดำน้ำปังเรือดำน้ำปังโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ยเห็นปัดเห็นปัด เอ้ย อย่า หลับ
ตายอ่ะ
โอ้ โอ้พลังแรด
แต่ไงวะลืม
กด R เออกดคุณเปรี้ยวใช้อะไรใช้จอยใช่ป่ะกดกด
เอ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
R สองค้างแล้วกด แล้วกดกระโดดค้างทั้งคู่มันจะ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 ปีนขึ้นมาเอง
เอ้ย
อ๋อ
ใช้เมาส์
ใครจะมาต่อยกับกูใครจะต่อยกับกูบอกเลยใครจะต่อยกู
กับคีย์บอร์ด โอ้โห
ใครจะต่อยกับกูบอกเลยตอนนี้ใครต่อยกับกูมึงตายกูเป็นซูเปอร์แมนตอนเนี้ย
คุณพ่อ เดี๋ยว
มันคืออะไรวะเนี่ย
ให้ผมไปด้วย โอ้ย ไม่ถูกโลกกันแล้ว โอ้ ตาย
โอ้โห แม่งกิ้งหลบแล้วยังโดนอีก
คุณพ่อ
เอ้ย
ให้ผมขึ้นก่อน
โอ้ย
อ๋อมันมันมัน
ลูกน้ำแข็งบ้
โอ้น้ำ
มัน
า
ได้ใช่ไหม
แข็งโคตรเร็ว
มันมันดีเลยไงไม่รู้อะ กระโดดไม่กระโดด
โอ้ยโอ้ยขาคู่ไม่ได้ได้ผลละ
นวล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 
โอ้โหใส่เดี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เป็น
เดี๋ยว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 
มันลุกมันลุกยังไงวะ
ลมเลย
มันไม่ได้ลุกแล้วคุณเปรี้ยวอ้า
มันลุกเอง
ไป
เฮีย
ไป
คุณจับผมทำไม
ขาคู่อย่าให้ผมขาคู่
โอ้ยออฟแม่ง Rider Kick ออฟแม่ง Rider Kick โคตรแม่น
โอ้ยยังเท่เดี๋ยวก่อนนี่มันยูโดปะเนี่ย
นี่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 
ไป
ปล่อย
ไปไป
โอ้โหคุณเปรี้ยว คุณเปรี้ยวจะทำอย่างนี้ไม่ได้ผมเคลียร์กับโดเรมอนอยู่ โอ้โห
ยูโด จะเรียกว่ายูยิสูไม่ไงล่ะ
โอ้โหคุณเปรี้ยว
พลังพลังยิสูไม่ไงล่ะ
มาจากไหนค้างแต่เอา
ไอเทมผมไม่ต้องใช้ผมใช้หมัดมวยอย่างเดียว
คุณเปรี้ยวอะไรเคลียร์กับโดเรมอน
เอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยยื่นมือมายื่นมือมา
โอ้โห
นี่เรามาเล่น
ไอ้โดนคุณเปรี้ยวแบบโดนคุณ
แม่งกระโดดต่อยกู
คุณเปรี้ยวเป็นโกดักเหรอ โอ้ยแย่แล้ว
ออฟออฟทำอะไรออฟทำอะไร
ขาคู่ขาคู่
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจรวด
ตกน้ำ มันแข่งโคตรนานเลยพระเจ้าช่วย
เหี้ยแต่แม่งโคตรโกงบอกเลย
มันแข่งนานไป
ช่วยด้วย ผมว่ายน้ำไม่เป็น เออเรียบร้อย
แต่ตอนที่แบบเวลาเดินกันอยู่มันจับไม่ได้นี่หว่า
โอ้โห คุณป๊อปยึดเรือดำน้ำไปแล้วจะเอาไปขาย
โคตรโกงแข่งแข่งแข่งอย่าง
เออปืนน้ำแข็งแม่งโกงจริง
คือน้ำแข็งโกงมากอ่ะ
คือขอให้ยิงโดนอ่ะแล้วแบบแม่งดันดันล่วงเลยอ่ะ
โอ้โห
มันมันไม่มีบทเหรอมันไม่มีบทเหรอ
โอ้โหน็อก น็อก
นี่เนี่ยนี่ทำไมล่ะทำไมล่ะ
โอ้โห โอ้โหล่วง
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยความเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
โ
รู้จักเตอร์ทาโร่ไหม
อ้โหเล่นนะล่วงน่วม
เก็บเก็บไว้ปั๊มไอ้บ้าเอ้ย
โอ้เรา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  เรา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 โอราโอ
อุลอุล
ราเดี๋ยว
อุล
นี่นี่นี่
คุณเปรี้ยวเดี๋ยวผมจะยกมันออกไปก่อน
อุล อุลอุลอุล อุล อุลอุล
ผมจะโดนเลมอนออกไปก่อนเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดคุณเปรี้ยวหยุดหยุด
เฮ้ย
ใครอยากมี stand ครับมี
เออเออเออ
stand
อุ้ย อุ้ย
stand
อุ้ย
มี stand ไหม
สแตนเหรอ
คุณเปรี้ยวโอ้โห
ทำไมเหรออันนี้อันนี้
ความ อย่า
อันนี้อันนี้
จะจับผม อย่า
เอาอะไรมายิงฉัน อะไรมายิงฉันงั้นเหรอ อะไรมายิงฉัน
อย่า
อุ้ย
เออได้คิก
ล่วง เจอกังฟูกังฟูแคทกังฟูแคท
นี่กังฟูไฟ กังฟูไฟกังฟูไฟ
โอ้ โอ้ยกังฟูแคท โอ้ย
ใส่ไว้กินนี่ก็ใช้อาวุธอย่างเดียวเลย
โอ้ยคุณป๊อป
ใช้แต่อาวุธอ่ะ
ไอ้เหี้ยธนูหมดไอ้เหี้ยธนูหมด
ใช้แต่อาวุธนะ
เอ้ยแย่แล้ว
ใช้แต่อาวุธใช้แต่อาวุธอาวุธอาวุธ
โอ้ย
ใช้แต่ใช้แต่อาวุธนะนี่เอ
เออเดี๋ยวคุณเปี้ยวเดี๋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 ยวเราค่อยมาจัดการกันเดี๋ยวแป๊บนึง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 
ใช้แต่อาวุธนะ อ่ามามา
นี่ เดี๋ยว ยังไม่แน่
เฮ้ย God damn it man
เออมัน มันมันมุ้ย
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
โอ้โหไม่เสือกผมเสือกสลบอ่ะ
ลงไป
ดมแก๊ส
ลงไปหมด
โอ้
ลงไปหมดนี่แหละ
โอ้ร้ายกาจอ่ะ
ใส่
ใส่เดียวใส่เอ้ย ใส่นี่นะเออ
โคตรลาย
ตัว
เด้งเชือกโคตรลาย
โคตรเออโคตรเลยอ่ะ
โดเรมอน
ดื้อ
โดเรมอนจะไปไหน โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเต็มโอ้โหเต็มหน้าไอ้สัส
โกรธโกรธโกรธแก๊สโกรธแก๊ส
มันกิ้งหลบไงวะลืม
โกรธแก๊ส โดเรมอน
คอหัก
ห้ามใช้อาวุธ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 
อย่านี่ไม้ช็อตยุง ไม้ช็อตยุง
ลบได้
จุก
ลบ เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
โอ้ย
โดน
เอ้ย
มันกิ้งหลบไม่ได้มันโดนเฉยเลยอะ
ยุ่งกับกูจังเลยพวกมึงเนี่ยมึง นี่นี่มึงต่อย เอาจริงเลยนะเอาจริงนะใส่นัวใส่นัว
โอ้ โอ้ยใส่ดัว
ผู้ชายใส่นัวผู้ชายใส่นัว
ใส่ดัว
เอ้ย
อย่า
ผู้ชายใส่นัวไม่อยากแล้ว
อย่าโยนผม
ใส่นัวผู้ชายใส่นัว กูกูนัวกูนัวเดี๋ยวถามไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปืนน้ำแข็งเอาไอ้แรดก่อนเอาแรดก่อนเอาแรดก่อน เออ
ไป
ผมผมต้องอยู่เฉยๆเอ้ยหยิบ
ไป
ไอ้เหี้ย
หยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อนเขาขึ้นไปก่อนอย่าอย่าจับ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 อ๋อ
ตาย
โอ้ย
ตายกันแจ๊
คุณเปียวจะช่วยผมคุณเปียวอุตส่าห์จะช่วยผม
แข็ง แข็ง
ตาย
ถ่ายคู่
ทำไมคุณ ทำไมคุณไม่ปีนขึ้นไป
ผมปีนไปมันจับไม่ได้มันจับแล้วมันจับไม่ได้ตายก่อน
โดนโดนแก๊สลมตาย
เฮ้ยคุณความหลบได้ ผิวเหรอ
โอ้โหตายแน่แรดมันตายแน่บอกเลยโดนแรดเก็ตฟาด เป็นแรดหรือลูกเทนนิส
ไอ้ เฮ้ย
ออฟแม่งกระโดดถีบแม่นมากอ่ะ
ปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็ง
มันโดดมันโดดถีบไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่วะ
โอ้ยเหี้ย
เออออฟแม่ง ออฟแม่งถีบคนแม่น
น้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
น่าจะเป็นเพราะผมใช้คีย์บอร์ด
อืม
โอ้โห
อืมอืมอืม
โอ้ยลุกลุกเร็วไอ้เต้า
ดึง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 
อย่า
ดึง ไป
ไปคู่เลย
โอ้โห
อ้าว <laughs> พลิก
เอาอะไรวะ
ผม ผมขึ้นที่สูง
ใครอยู่สูงกว่าชนะเว้ย
โธ่อย่ายุ่งกับผม
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย โอ้ยผมยังไม่อยากมีสแตนโอ้โหใจลูกจะดู โอ้ย โอ้โหกรีดร้องด้วยความ
พวกพวกใช้อาวุธอย่างนั้นเหรอ
เออ
<laughs>
ใส่นัวลุกมาครับพี่รัตลุกมา มันยังไม่จบ โอ้ยไม้แบต โอ้ย อย่า อ๋อ
อย่าเล่นอาวุธ
หมุน
โดน
อย่า
มันหมุน
รถไหล
เล่นอาวุธ
ตัวได้ด้วยมันหมุนตัวได้ด้วย
ด้วยอ่ะ
เออ หลับไปมึงหลับไปไอ้แรด
มันหลงปุ่มยังไงไม่รู้อะกดไม่เคยถูก
โอ้ย โดนปัด
เออ
โดเรมอนมา แต่โดเรมอนแต่โอ้ แย่แล้วแย่แล้วคุณป้าย่าน้ำแข็งโคตรโกง
ไอ้บ้า
โอ้พีไปแล้วโอ้ หมุน
อย่าเมโร
โอ้ยหมุนไม่หยุด โคตรโกงอ่ะ
หายละกูยังไม่มีมงเลยวะ
มงมง
อันนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ทีมไปจริงเลย
เฮ้ย
อย่า ไอ้โย
เอ้ยอย่าผมจะร่วง
เออ
อ้าวเหี้ยอะไร ตัวเป็นไฟได้ไหม
หลับไปอีห่าหลับไปหลับไปมึงไม่ต้องมาโขกคนอื่นมึงต่อยแรงมึงหลับไป
เฮ้ยอย่า โอ้
เอาจริงแล้วกูเอาจริงแล้ว
โห slow motion
อะไรทำอะไรทำอะไร
กูจะน็อกเอาท์ทุกคน
โอ้ยมึน
โบ๊ะ เออ ไอ้เหี้ยโคตรแรงไอ้ตัดไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเดือ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตายเลยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนตีตายเลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ย
โอ้โหแม่งเฮดบัตรทีเดียวตายห่าเลยเหี้ย
อย่า
แรงที่หาย ไม่อัพยามาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่ขี่คอกันแบบนี้ไม่ได้
อย่า โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ตาผมหมดสติ โอ้โห แลดหวัดหวัดหนักจังเว้ย โอ้โห
ขึ้นไปไอ้แรดขึ้นไป
ผมน็อกผมน็อก
กด อาร์ สองครั้งแล้วกด X ขึ้นไปกด อาร์ สองแล้วกด X ไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ยโคตรแรงอ่ะไม่แบบไอ้เหี้ยอย่างกับ
ย หมัดหนักจะมัด
ยามาจริง
ไม่หลบได้อะหลบได้คุณเปรี้ยว
เดี๋ยวกูไม่ได้เล่นอีกแล้วไอ้เหี้ย สัตว์
คุณเปรี้ยวหลบได้อะหลบแบบดิจิตอล
มึงไปเจอเรือดำน้ำกับกูเปล่า มึงไปเล่นเรือดำน้ำกับกูดีกว่า
คุณเปรี้ยวหลบว่า
มันไม่ต่อยตอนวิ่งเหรอตอนวิ่งไม่ต่อยเหรอ
หลบ
ไม่ต่อยอ่ะไม่ต่อย
ต่อยได้มันต่อยได้ครับแต่ว่าเออต้องรอไปแป๊บนึง
หืม ไอ้ โอ้ โอ้ย มาไอ้เต้าผมโอ้โห
โอ้ โอ้เย่
โอ้โห
เบบี้
โอ้เขาเตย
เนี่ยหมุนหมุนตีโอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
แม่งโดนต่อยเลย
โอ้โห
อันนี้แม่งกระเด็นจริงอ่ะ
จุก โอ้โห
เยอะดิสิ โอ้โห โอ้โห
โอ้ยกระบอก
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมีคนปีน
สอง
มีคนปีนปีนไงวะปีนเอ้ยเดี๋ยวก็เกิน ฝึกปีน
สู้กันไปสู้กันไปเจ้าพวกสัตว์ป่าสู้กันไปเจ้าพวกสัตว์ป่าสู้กันไป
เฮ้ย เดี๋ยวนะขอขอฝึกปีน ปีนยังไงวะ
สู้กันไปจ้า
โอ้ย
เดี๋ยวนะมันปีนยังไงวะเดี๋ยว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 ปีนยังไงวะปีนยังไงวะ
นี่ว่าไง
อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็
กดแอล สองกด
ไม่
เต้
แอล สอง
ต้อง
มายังวะเมื่อกี้ใครเข้า
speed
อย่าเพิ่ง
มาในห้องอ่ะเต้
เต้เข้ามาเต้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 รออยู่
ปีน
อาจู อาจ
โอ้
ู
โห
อุ้ย
โอ้เรือนี่
เอาโดนของตัวเองเหรอเดี๋ยวก่อนนะเกินไปอันนี้
โอ้ย
โอ้เรือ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  ตายเลยเหรอ
โอ้ยโดนของตัวเองได้ โอ้ไม่มีสติแล้ว
เดี๋ยวนะโดนอาวุธตายเลยเหรอ
มันไม่มันโดนแล้วมันโดนปิวไงคุณคุณเปรี้ยว
แล้วหมัดเมื่อกี้มันมันตายป่าวะหมัดที่กระปิว
โอ้ยครับ
ยังกระโดด
ลงเอง
อ๋อตอนวิ่งมันมันต่อยไม่ได้เข้าใจแล้ว
มันต่อยได้มันวิ่งมันวิ่งมาต่อยได้วิ่งมาโค้ดไลน์แรงๆอะไรอย่างเงี้ยทีนึง
โอ้ยโอ้ยจุก
เอาปืนเอาปืนเอาปืนรู้อยู่แล้วอันนี้อันนี้
โคตรโหด
รอเลย รอเลยมึงหยิบแน่ มีมงมีมง มีมง
กระทืบ
โอ้ย
กระทืบไปแล้วกระทืบไปแล้วกระทืบไปแล้ว
เรือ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 
เย้ไม่ไหวแล้วขำ
อ๋อเราเราออกไปรับคนไหมครับ
ด่านนี้จบเร็วด่านนี้จบเร็วด่านนี้จบเร็ว
อ๋อ ได้ได้ครับได้
เยอะเดี๋ยวสิ ฮุระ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 ฮุ
อุ้ย
โอ้โห
ระฮุระฮุระ
โอ้ต่อยตัวปิวอ่ะ
อ้าวทำไมโดนเอง
กระโดดทีบ
มันต่อยผมมันต่อยผม
เออ
ฮุระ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 
คุณ
ฮุระ
ดูหนึ่งรุมสามอ่ะ
ฮุระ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  ฮุระฮุระฮุระอุ้ยโดนศอก
ไอ้โอ้ยลื่น
ฮุระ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 
โอ้โห
ชิเฟ
เอา ไม่พัดน้ำแข็งเกาะ
เฮ้ยเชียบ ฮุระฮุระฮุระเฮ้ย
โอ้โห
อ้าวทำไมหลบไม่ได้
บุสลีรอ
โอ้ย
เดินเดิน
นี่ไงไม่โดนของตัวเองได้ด้วยอันนี้ ไม่ฟาดหน้าตัวเองอย่างฮา
เยอะฮุระฮุระ ฮุระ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  ฮุระฮุระ แล้ว
โอ้ย
ฮุระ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  ฮุยะ ฮุระฮุระฮุระ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเยอะ ฮุระฮุระฮุระ
อุ้ยอุ้ย
ฮุระ
อุ้ย
ฮุระ
โอ้ย
ฮุระเฮ้ย
สะดุด
โดดกดผิดอ่ะโดดทิ้งเลย
อย่าโอ้จับตุ้มอย่า เอาดิผมจับไว้สองคนอ่ะ โอ้โห เกาะได้
ฮุระ
โอ้โห
ฮุระฮุระ ฮุระ ไปไหนอ่ะมีคนตกไปแล้วฮุระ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 
โอ้ โห
เฮ้ยฮุระ ฮุระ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 
โอ้ยพี่เป็ด
ฮุระ
โอ้โหแม่งโคตรนัวเลย
โอ้โห
ใส่ด้วย
ดีโอเข้าสิง
เอาวะ
จะทะลุเข้าสิงฮุระฮุระฮุระฮึบ
เทเม
โอ้ยเดี๋ยว โอ้
ฮุระฮุระฮุระ
โห ระวังหลังโดนผม อย่า
อ้าวเวรกรรม อันนี้ทำอะไรฮุระอุ้ย พลาด ฮึบฮึบฮึบอ้าวเดี๋ยวผิด ไปลากลงไปคู่เหรอ
โอ้
จะไปลากผมลงไปคู่แหละ โอ้โห โอ้โห ฮุระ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 
โอ้ย
ฮุระฮุระฮุระฮึบเออเว้ย อย่าไปเกาตูดผมตูดผมไม่หอมนี่ฮุระฮุระฮุระ ฮุระ
เฮ้ยน่วม
เต้เต้จบแล้วมาไหม เดี๋ยวชวน
หมดหนัว
ชอบอ่ะชอบชอบชื่อลิชซี่ลิชชี่ไทสันสุดยอดได้เลย